วัดเถรพาย ศรีประจันต์ สุพรรณบุรี วันที่ 15 ตุลาคม 2561 พาแม่มาถวายสังฆทาน อายุครบรอบ 89 ปี พรุ่งนี้ครบ 89
Saṅghadānāni
Saṅghadānāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
โอโณ
Sukhāya.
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 Sudinnaṃ.
Sudinnaṃ.
Vata me dānaṃ.
Vata me dānaṃ.
Aho dānaṃ. Parama dānaṃ.
Paccayo hotu.
สาธุ
89
เต็ม
พรุ่งนี้ วัดเถรพาย อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 15 ตุลาคม 2561 พาแม่มาถวายสังฆทาน
เจ้ากรรมนายเวร
นี่ก็ไม่เอารถเข็นมา เดินมาตั้งไกล
นี่โยมเขามาเอ่ยชื่อเลยนะ คนที่เราจะอุทิศให้
คนวาสนาเนี่ย ง่ายมากนะ
โยมมาจากไหนกรุงเทพ
เทพนนท์บางบัวทอง ไทรน้อย เคยมาดูลิเกอดิเทพฟ้ารุ่ง
งานประจำปีนะ
น่ะเล่นตรงข้างๆนะ เคยมาดู
กิน บะหมี่ต้มยำ ฮะ เออ กินบะหมี่ต้มยำที่ร้านโหน่งชาชาชาวันที่ 27 สิงหาคม 2566 พาผู้โดยสารมาสองคน 9 มกรา 2567 หน้าวัดพิกุลทอง วัดชะลอบางกรวยมาเผาศพน้าอึ่ง ริมคลองบางกอกน้อย วันนั้นก็มาเผาศพน้าไทย สุดคลองบางกอกน้อยนี่แหละพายเรือตามหาบัวลอยนี่เรือจอดเต็มเลยนะ เรือด่วนจอดเต็มเลย วัดอยู่ริมคลองบางกอกน้อยนะ วัดสองวัดสอง